วันนี้มีเรื่องราวที่หลายคนถามว่าถ้ามีรายได้เดือนละ 15,000 บาท กู้ได้ไหม เราก็เลยจะมาเจาะลึกสินเชื่อออนไลน์ตัวหนึ่งแล้วกันนะ ที่พูดถึงกันเยอะมาก ว่าสามารถจะกู้ได้หลักแสน อยู่ที่ไหนก็สมัครออนไลน์ได้ ไม่ต้องไปสาขา แล้ววันนี้เนี่ยไม่ได้พูดแค่ตัวเดียวนะ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบแบบจัดเต็มด้วยว่า ถ้าคุณเนี่ยมีรายได้ 15,000 บาทต่อเดือนจริงๆเนี่ยมีตัวเลือกอะไรได้บ้าง ข้อดีข้อเสียคืออะไรและทำอย่างไรให้ผ่านให้ได้จริงๆ ถ้าคุณพร้อมแล้วกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป เริ่มกันเลยดีกว่า นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ ก่อนที่เราจะเฉลยนะ ชื่อสินเชื่อแล้วก็รายละเอียดแบบเจาะลึก ขอให้คุณเข้าใจภาพรวมก่อน สถานการณ์เนี่ยตอนนี้คุณมีรายได้เดือนละ 15,000 บาท อาจจะเป็นพนักงานจ้างหรือว่าอาชีพอิสระ ปัญหาที่มักเจอก็คือ รายได้ไม่ถึง 30,000 เนี่ยหลายธนาคารหลายบริษัท สินเชื่อเนี่ยเขาจะตั้งเงื่อนไขเอาไว้สูงกว่า โอกาสทางเลือกของคุณก็คือจะมีสินเชื่อออนไลน์นี่แหละ ที่สามารถสมัครผ่านแอป สมัครผ่านเว็บ ไม่ต้องไปสาขา มีการอนุมัติไวนะ แต่ก็ต้องศึกษารายละเอียดให้ดี ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราจะบอกว่านี่คือสินเชื่อที่น่าสนใจ เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียแล้วก็แนะแนวทางเลยนะ ว่าทำอย่างไรให้คุณผ่านสำหรับคนที่มีรายได้ 15,000 บาท และอยู่ที่ไหนเนี่ยก็สมัครได้ เอาละถึงเวลาที่หลายคนรอ ขอเฉลยชื่อสินเชื่อ แล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมกัน 1. CardX Speedy Loan และก็ Speedy Cash 2. UP Cash นะสินเชื่อดิจิทัล SCB และ 3 ตัวที่คุณถามมาเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ว่ารายได้ 15,000 บาท กู้ได้หลักแสน อยู่ที่ไหนก็สมัครออนไลน์ได้ ซึ่งอาจจะเป็นแผนการตลาดนะของ CardX หรือว่า Up ที่ปรับมาแล้ว มาเจาะกันที่ข้อ1นะ CardX Speedy Loan แล้วก็ Speedy Cash รายได้เริ่มต้นที่ระบุไว้เนี่ยก็คือ 15,000 บาทต่อเดือนนะสำหรับบางโปร คือคุณสมบัติก็คือรายได้ขั้นต่ำ 15,000 บาท สมัครออนไลน์ผ่านแอป หรือผ่านเว็บไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน วงเงินนะสูงสุดคือ 500,000 บาท หรือว่าไม่เกิน 3.5 เท่าของรายได้เฉลี่ย ระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยตั้งแต่ 12 เดือนถึง 72 เดือน จุดเด่นคือสมัครง่ายนะ ใช้งานออนไลน์ไม่ต้องไปสาขา จุดที่ต้องระวังก็คือดอกเบี้ยอาจสูงนะ ถ้าวงเงินน้อยรายได้ต่ำเนี่ยต้องอ่านเงื่อนไขให้ดี มาเจาะกันที่ข้อ 2 แอป Cash แอปสินเชื่อดิจิทัล เป็นผลิตภัณฑ์ของ SCB D Bank แล้วก็ SCB Tech X ในแอป SCB Easy ซึ่งออกแบบให้เข้าถึงได้ง่าย สมัครผ่านแอปนะ อยู่ที่ไหนก็สมัครได้รู้ผลอนุมัติไว จุดเด่นคือเหมาะกับคนที่รายได้ไม่ประจำ คนที่ไม่มีสลิปเงินเดือน แต่ว่าผลิตภัณฑ์บางตัวอย่างแอป Cash เนี่ยถูกยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนชื่อ หรือว่า rebrand ไปแล้ว ดังนั้นก่อนสมัครต้องตรวจสอบนะ ว่าเปิดรับสมัครอยู่ไหม และเงื่อนไขอัปเดตล่าสุดเป็นยังไง และมาเจาะในข้อที่ 3 นะผลิตภัณฑ์ที่คุณถาม รายได้ 15,000 บาท กู้ได้หลักแสน อยู่ที่ไหนก็สมัครออนไลน์ได้ คือคุณสมบัติผู้สมัครอย่างที่บอกเนี่ยรายได้ขั้นต่ำ 15,000 บาทสำหรับกลุ่มอัพแล้วก็ CardX หมายความว่าถ้าคุณมีรายได้เดือนละ 15,000 บาทเนี่ยมีโอกาสจะได้นะ แต่จริงๆก็ต้องตรวจเอกสารตรวจเครดิตตรวจประวัติด้วย จากเงื่อนไขทั่วไปของ CardX Speedy Loan เนี่ยระบุว่ารายได้ขั้นต่ำ 30,000 บาทนะสำหรับบางกรณี สรุปก็คือมีโอกาสสูง แต่ก็ไม่รับประกันว่าจะผ่านนะ เพราะว่าต้องมีคุณสมบัติอื่นครบถ้วน และสำหรับคุณนะที่มีรายได้ 15,000 บาทเนี่ยมีข้อแนะนำเพื่อโอกาสผ่านสูงขึ้นดังนี้ ยืนยันรายได้ให้ชัดนะด้วยสลิปหนังสือรับรองหรือแม้แต่เดินบัญชีย้อนหลัง ตรวจเครดิตบูโรให้ไม่มีนะ เพราะว่าหนี้ค้างเก่าหรือว่าหนี้ค้างชำระเนี่ยโอกาสถูกปฏิเสธก็จะสูงมาก อย่าลืมนะ เลือกสมัครช่วงโปรโมชั่น อย่างลูกค้า SCB หรือว่า CardX เนี่ยจะมีสิทธิพิเศษด้วย และสุดท้ายเลือกวงเงินให้สมเหตุสมผลกับรายได้ด้วยนะ อย่ากู้มากจนเกินไปจนผ่อนไม่ไหวเอาได้ โอเค ทีนี้มาถึงสิ่งที่หลายคนรอ สมัครให้ผ่านด้วยเงิน 15,000 บาทต่อเดือนแบบจริงจัง และข้อควรรู้ แนวทางการสมัครให้ผ่านเนี่ย 1. คุณต้องเปิดบัญชีรับเงินเดือนนะ หรือว่าทำเงินเนี่ยให้เข้าออกธนาคารอย่างน้อย 6 เดือน 2. ยืนยันเอกสารตัวตนให้ครบนะ บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน 3. หลีกเลี่ยงการกดสมัครแล้วก็หลายที่พร้อมกัน เพราะว่ามันจะมีการตรวจเครดิตหลายครั้ง 4. เลือกวงเงินกู้ที่คิดว่าผ่อนไหวนะ อย่างเช่นให้ผ่อนไม่เกิน 30-40% ของรายได้เป็นต้น 5. ตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมีการเปิดสมัคร มีโปรโมชั่น มีเงื่อนไขล่าสุด เช่น โปรรายได้ขั้นต่ำ 15,000 บาทเนี่ยมีจริงไหม และ 6. อ่านสัญญาให้เข้าใจ ดอกเบี้ยค่าธรรมเนียม การชำระเงินคืนก่อนกำหนดเนี่ยทำได้ไหม ทีนี้มาถึงข้อควรรู้ก่อนสมัคร แม้ว่าเงินจะโอนเข้าทันทีเนี่ย แต่ภาระคุณก็คือต้องผ่อนคืนนะ ดอกเบี้ยจะเริ่มทันที หากคุณมีหนี้คงค้างหรือว่าเครดิตไม่ดีเนี่ย โอกาสถูกปฏิเสธก็จะสูง ไม่มีสลิปเงินเดือนก็ไม่ได้แปลว่ากู้ไม่ได้นะ แต่จะต้องมีเอกสารหรือว่าเงื่อนไขอื่นเพิ่มเติม และก็อย่าหลงคำว่าอยู่ที่ไหนก็สมัครได้ โดยไม่ตรวจสอบเลยนะว่าเป็นบริษัทหรือเป็นผลิตภัณฑ์จริงไหม เพราะว่ามีของเลียนแบบผิดกฎหมายได้ ถ้าคุณมีรายได้ 15,000 บาทต่อเดือน และก็กำลังมองหาสินเชื่อออนไลน์ที่สมัครง่าย อยู่ที่ไหนก็ได้ ผลิตภัณฑ์จาก CardX UP Loan เนี่ยมีโอกาสนะ แต่ก็ไม่รับประกันนะว่าจะผ่านโดยอัตโนมัติ สิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องเตรียมตัวให้ดี เลือกผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับตัวเอง อ่านเงื่อนไขให้ครบแล้วก็เลือกผ่อนคืนเนี่ยตามที่คุณไหวจริง ไม่ใช่กู้แล้วผ่อนจนแทบหมดแรง
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ